นี่ครับพี่น้อง สัมภาระมือน สมหัวครับ สินค้าล่างย่างดี นี่ หอมห่วยๆเลย เรียบร้อยหนึ่งกล่อง ตามด้วยขาดบ่ได้ครับปลาแดกบอง นี่นี่นี่มาบ่เนี่ย ใส่ขาหอมหอมข้ากระคุดอยู่ข้างคอกนกนี่แหละ ข้าคุดอยู่ข้างคอกนกพี่น้อง ขาดบ่ได้เลย โอ้หอมค่ะ ข้าหอมหอมห่วยๆเลยนี่ลูกสลา ต้องมีลูกสลา หัวพอสิไปตอนนกขวา บักพริกไข่ย่างดีครับเฮ็ดปลาแดกบอง ไปกิน ลูกเมียก็สนับสนุนดีครับ มาเด้อมาดีมาสวัสดีกันเสาร์นี้ เป็นเสาร์ของวัน เสาร์ที่ยี่สิบหกเดือนพฤศจิกายนนะสิ้นเดือนพอดีพอดีครับพี่น้อง วันนี้ผม จะออกไปต้อนนกกับอาจารย์นี่ดีเพิ่นมาแต่มหาชัยเพิ่นของแต่มหอดพอดีครับ พาลูกไส้ไงนี่แหละคุณซ่านี่ไป ไปเที่ยวหลังฝ่าหลังฝนมันจะเป็นยังไง เตรียมตัวเตรียมตัวหกโมงเช้าครับ ได้ห่อข้าวห่อน้ำแล้วดินกดีหนึ่งเข่าแต่ทีสี่ นี่ครับแต่อยู่นี่ได้กินแล้วกินข้าวบ้างมันนี่พี่น้อง ถ้าตามมาเบิ่งครับว่ามันนี่มันสิ สนุกสนานสำไรครับไปตอนนกเนาะ ติดตามเบิ่งได้ครับได้อของเจ็ดครับเป้าหมาย จะตามไปครับ ขุดอยู่ข้างคอกนกนี่แหละ ข้าขุดอยู่ข้างคอกนกพี่น้อง ขาดบ่ได้เลย โอ้หอมค่ะ ข้าหอมหอมห่วยๆเลยนี่ลูกสลา ต้องมีลูกสลา หัวพอสิไปตอนนกขวา บักพริกไข่ย่างดีครับเฮ็ดปลาแดกบอง ไปกิน ลูกเมียก็สนับสนุนดีครับ วันนี้มาสวัสดีกันเสาร์นี้ เป็นเสาร์ของวัน เสาร์ที่ยี่สิบหกเดือนพฤศจิกายนนะสิ้นเดือนพอดีพอดีครับพี่น้อง วันนี้ผม จะออกไปต้อนนกกับอาจารย์นี่ดีเพิ่นมาแต่มหาชัยเพิ่นของแต่มหอดพอดีครับ พาลูกไส้ไงนี่แหละคุณซ่านี่ไป ไปเที่ยวหลังฝ่าหลังฝนมันจะเป็นยังไง เตรียมตัวเตรียมตัวหกโมงเช้าครับ ได้ห่อข้าวห่อน้ำแล้วดินกดีหนึ่งเข่าแต่ทีสี่ นี่ครับแต่อยู่นี่ได้กินแล้วกินข้าวบ้างมันนี่พี่น้อง ถ้าตามมาเบิ่งครับว่ามันนี่มันสิ สนุกสนานสำไรครับไปตอนนกเนาะ ติดตามเบิ่งได้ครับได้อของเจ็ดครับเป้าหมาย จะตามไปครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่คลองเจ็ดอำเภอหนองเสือ นะครับคลองเจ็ดหนองเสือ อ่าออกบ้านแต่เช้าแล้วว่างหันหมายที่ว่าสิไปนั่น พอดีเพิ่นมีงานครับเปิดเครื่องเสียงเปิดเครื่องไฟร้องเพลงตึมตึมตึมอยู่ กันเลยบ่ได้ <laughs> บ่ได้หมายกับความหมายหยังเลยว่างหันขึ้นไปครับคุณซาก็เลยย้ายพาอาจารย์เพิ่นมานี่ละมาเที่ยว อาจารย์นี่เพิ่นมาจากมหาชัย เพิ่นว่าอยากเห็นหน้าคุณซาปะนะกะเล็กถึงเพิ่นเมืองครับเนี่ย ไปสิมีนกมาห่วมมาเด้อ กะจังติด ติดตามผลงานต่อไปครับว่าสิเป็นจังใดให้นกขันอยู่บรรยากาศ โดยรวมก็ดีอยู่ครับพี่น้อง บรรยากาศโดยรวม ร่มรื่น ลุกขึ้นหนึ่งเขาได้ <laughs> ตีสี่ครึ่ง อ่ะเบิ่งไปน้ำกันครับจะมีเตรียมบ่ นกหลายครับพี่น้องปากคลองเจ็ดคลองระพีพัฒน์นะครับ นกหลายนกเขาหลาย ฟังนี่ไล่ตีกันอยู่ ฟังนี่ไล่ตีกันอยู่ คุณใส่คุณซ่าไว้หัน ถ้าได้มีตัวไหนมาไกลอยู่ สอบอาจารย์เต้ยอยู่ต้นคุณนี่ครับจัดไปแล้วว่าหันนกเอี้ยง พวกยังไปผิวปากเส้นนกเสือได้เพิ่นบ่ท่านพอใจ <laughs> ตัวนี้เสียงดีครับนี่นี่เสียงดีกุกเดียว กุกเดียว หืม นั่นเสียงดีนี่ สาวรูดบ่ว่าแล้วตกจากแฮนด์มอไซค์คิงไปยังขันเสือเนาะ เดี๋ยวจะเอาไปใส่นี่เดี๋ยวยายคุณซ่ามาใส่นี่ ข้างนี้บ่มีสายไฟบ่มีเสาไฟ ต้องเปลี่ยนใหม่ ต้องเอาเพชรเม็ดเยี่ยมไปใส่ เพชรเม็ดเยี่ยมใส่ท่านนี่ พี่น้องผมมากับเพชรเม็ดเยี่ยมได้ครับวันนี้นกไม้ผมนี่ เพนียดบ่ท่านได้แปลงอยู่ท่านได้แปลงร่างอยู่ เพชรเม็ดเยี่ยม อันเดียวตัว หันกันอยู่ แรก ห้องเจ็ดครับ เขาห่วมแล้ว เฮ้ย
ออนหันมานอกบ่
เฮ้ย เอ๊ะเรียบร้อย เพชรเม็ดเยี่ยมจัดเฉลยให้แล้วครับ เอาตัวครับพี่น้องคุณซาเบิ้งมันนี่
งูเยอะแต่ละเจอ
เสียงหน่อยเสียงดี
อย่างนี้เราเสียงคนเหรอ
เสียงดี โอ้แต่ว่าคู่บ่งาม ซับสูงพด นี่ต้องหมอบหมอบเพื่อลูกพี่ผมนี่ นกคู่งามต้องหลังไปสตีลังสิตตัวนั้นสิไปเอาอยู่ หมอบคู่ดีดีตัวเตี้ยพร้อม
เพิ่นหาผัวแล้ว
เอาเบิ่งกันให้มันเต็มเต็ม
ตัวเนี้ยได้อยู่
ความน้อยคือความใหญ่
ย้ายเลยยางมาพอดีวะ
เจ้
มามาแบบลงมาหอดเนี่ย เออมึงผ่านตรงเสียง
บ่มีความ บ่มีหนุนเนาะ
นวมดิ
เฮาเบิ่งย้อนแสงแล้วมันเตรียมตาเด้ อ่าคุณสาพ้องขนกับพี่น้องเอ้าตายแล้วไปโดดหยังใส่ยังสันหาเนี่ย ตายแล้ว
ยังไม่ปล่อยคารมเลย
เอ้ยเห็นบ่นั่นขนซะเอาไป เอาละครับ ตอนนี้ คลองเจ็ด จานเต้ยเรียบร้อยแล้ว กว้างบ่ กว้างว่าจานเต้ย เสียชื่อดิขันว่าบ่เลี้ยวตันน่ะ โอ้ยเอาไปให้คนนั้นเลยน่ะคนยึดหลัก หลักซีอ่ะ เพิ่นว่ากันได้อัน นกเอี้ยงสาลิกาเอาไปให้เพิ่นแน่เพิ่นว่า ใช่ล่ะ โอ้สองแต้มแล้วอาจารย์เตย
โอ้ไอ้กินมาแล้วน้ำมันนั่นเด้
อืม
นี่น้ำอาจารย์เขียว
ไปเบิ่งเด้อ
เอาเลยครับตามสบาย
ตัวน้อยก็ตัวใหญ่
ลูกมันนะเอาปะ
ลูกมันตัวนี่
บ่ลูกเด้อมันทายขนเหรอตัวนั้น
ฮะ ลูกมันหัวขนบัวเต็มอยู่นี่
นี่แล้วทายขนน่ะ
เนาะ
เอาปะ
เอา
มา
วาง ห้องไหมโอ้มันสิลูกขาใหญ่ปะนี่
อันนั้นแม่นลูกในลูก
เดี๋ยว
ทายขนซื่อๆ
มันทายขน
เดี๋ยวห้องเลยเอามาไปมันเลยไปเลี้ยงไว้ห้องดีเด้
ห้องยังอ่ะ
ผมปล่อยไปแล้ว
ปิกไปหยอกปิกไปหยอก <laughs>
ดีเด้อ
เอาไปกอบไอ้นกหัวโจก เนาะ
ดังพูดด้วย
อาจารย์ระยะทางจากมหาชัยมานี่ไกลไปไหน
ประมาณขามาบ้านอาจารย์ร้อยสี่โล
ร้อยสี่รถเนาะ
ครับ
บากบันดันโดนมาพี่น้องเอ้ยคนสารคามนำกัน <laughs> มา
ว่าปีกับอำเภอเมือง
มาหากัน ว่าปีปทุมตำบลหยังดอนหวาน
อ่าหัวเรือครับ
ตำบลหัวเรือครับผมอยู่ตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามน้ำบ่ต้องคือกันเด้ครับ สารคาม <laughs> บ่ต้อง มวนมวนน้ำกันมาเลย
โอ้ย มีแนวนั้นน้ำบ่
อืม หาเล่นกันไปตัวนี้ผู้บ่าวกาฬสินธุ์นี่หนาดังๆเลยเนี่ยผู้บ่าวกาฬสินธุ์เนี่ย อาจารย์เตือนว่าหนุ่มสารคามต่างซื้อเพิ่นจัดจะเลยว่าว่าว่าธรรมดานี่เนี่ยก็ได้ ตอนนี้กำลังฝึกต่อดิน หาพี่น้องลุ้นกันไปนะครับเด้ออากาศดีดี